พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 9 ตุลาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณไดอาน่าคลาร์ก โรดไอแลนด์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการสนทนากับพระเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรม1ซามูเอลบทที่ 3 ข้อ1ถึง10 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม1ซามูเอลบทที่ 3 ข้อ 10 และพระเจ้าเสด็จมาประทับยืนอยู่ ทรงเรียกอย่างครั้งก่อนๆว่า ซามูเอล ซามูเอลเอ๋ย และซามูเอลทูลตอบว่า ขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ คุณไดอาน่าคลาร์กเป็นพยานว่า
ดิฉันจำได้ว่า คุณพ่อของดิฉันเล่าให้ดิฉันฟังเกี่ยวกับความหงุดหงิด ที่ท่านรู้สึกเมื่อท่านต้องต่อสู้กับอาการนอนไม่หลับในผู้สูงอายุ ดิฉันต้องสารภาพว่า ตอนที่ยังเป็นเด็ก ดิฉันไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณพ่อเลย ดิฉันจำการต่อสู้ของท่านได้ และไม่นานมานี้ อาการเหล่านั้นเริ่มเกิดขึ้นกับดิฉันบ้างแล้วด้วย ดิฉันต้องใช้เวลาสักพักก่อนที่จะเรียนรู้ที่จะยอมรับอาการนอนไม่หลับ โดยใช้เวลาเงียบๆ เพื่อฟังพระสุรเสียงพระเจ้าในชีวิตของดิฉัน ดิฉันได้รับแรงบันดาลใจจากเอกสารแจกของคริสตจักร2ฉบับ ในส่วนของคำอธิษฐาน ดิฉันเริ่มอธิษฐานและตอบสนองต่อการอธิษฐานทุกคืน โดยเขียนสิ่งที่อธิษฐานลงในสมุดบันทึก สิ่งที่เริ่มต้นด้วยความยากลำบาก ได้เปลี่ยนเป็นช่วงเวลาที่ดีงามกับพระบิดาบนสวรรค์ของดิฉันในทันใด ในช่วง 1-2 ปีที่แล้ว ช่วงเวลาที่ใช้เพื่อเข้าเฝ้าและสนทนากับพระเจ้า ทำให้ดิฉันได้รับคำแนะนำ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนฝูง หรือสมาชิกในครอบครัว การนอนไม่หลับช่วยให้ดิฉันอธิษฐานเกี่ยวกับปัญหา หรือความต้องการของผู้อื่นในคริสตจักรของดิฉัน และขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ดิฉันได้รับ เกือบทุกคืนที่ดิฉันกลับไปนอนหลังจากการอธิษฐานได้อย่างสบายใจ ข้อคิดสำหรับวันนี้ เวลาในการสนทนากับพระเจ้า คือของขวัญอันประเสริฐ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน มองความท้าทายให้เป็นโอกาส ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลาในการเข้าเฝ้าพระองค์ เพื่อที่จะฟังพระสุรเสียงแห่งการทรงนำ และวิถีทางที่จะทรงนำไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ